สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรยิ่งตรใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน
สุขมีที่กกตชด24อุดรธานี
ตำรวจชายแดนต้องจากแฟนแสนรักหักใจ ตระเวนเข้าแนวป่าไพร
เพราะต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศได้เยี่ยงทหารรักษาความสงบเรียบร้อยได้เหมือนตำรวจทั่วไป และสำคัญคือช่วยเหลือประชาชนและเยาวชนที่อยู่ห่างไกลทั่วประเทศ หน้าที่หนักแต่เงินน้อยนี่คือเสียงที่ตชด.เขาขอร้องและเพื่อให้รับกับความเปลี่ยนแปลงของโลกตชด.ก็ต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อก่อเกิดความเท่าเทียม โดยเฉพาะหมู่ประเทศอาเซียนที่เป็นไป เอาหอมหน่อยหอมหน่อย หอมได้หอมแก้ม ในหน่วยของตัวเองก็ต้องแกร่งแข็งอิ่มอุ่นมิฉะนั้นจะออกไปทำหน้าที่แนวชายแดนได้อย่างไร นี่ครับโรงสีข้าวที่สีเพื่อหน่วย สีข้าวกล้องขายในราคาถูก รวมถึงให้กำลังพลมายืมข้าวไปกินได้ อีกทั้งยังรับจ้างสีข้าวชาวบ้านด้วย
ข้าวตชด.
ไม่ขัดขาว ไม่เคลือบสารเคมี สุกก็กินดี ดิบก็กินได้
อุ๊ยพี่ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ศูนย์เรียนรู้ในค่ายเพื่อครอบครัวได้มีกินและให้ชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยอันเป็นแนวพระราชดำริของในหลวงเมื่อออกไปอยู่กับชาวบ้านก็สอนชาวบ้านได้
ตชด.อุดรธานี1นายไก่1ตัวและพืชผักสวนครัว
ลูกหลานเยาวชนเข้ามาหาความรู้ได้ที่นี่ตชด24อุดรธานี
ที่เราทำไว้นี้คือเพื่อให้ลูกๆและหลาน ซึ่งทุกวันนี้ ไม่รู้จักการทำนาแล้วไม่รู้จักวิธีการทำนานะครับมีแต่กินอย่างเดียว ที่เราทำไว้ก็คือแปลงนาสาธิต
อุดรธานีเมืองดีของสีอีสาน เขามีตำนานมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด่านรักษาการอีสานเหนือนี้จวบจนปัจจุบันนี้เจริญเต็มที่เมืองดีบ้านเฮา สรุปแบบตชด.ได้ว่า
พวกเราสร้างความอบอุ่นให้แนวตะเข็บชายแดนแต่พวกเราก็มีครอบครัวที่
คำรณหว่างหวังศรีทรงสุขให้ทุกที่ณวันนี้ที่ค่ายเสนีรณยุทธอุดรธานี
อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ